บรรยากาศยามเช้าอากาศดีมากนะครับหมอกก็ลงเต็มไปหมด ชาวบ้านก็มาเข้ากาด จับจ่ายซื้อของกันครับ ตลาดเช้า บ้านกาดบุ้งตลาดเช้ากาดบุ้ง ตอนเช้าอากาศดีมากวันวันนี้หมอกลงเต็ม นี่ครับ หมอกลงเยอะมาก ตอนนี้บรรยากาศเช้าๆนะครับ ที่ตลาดกาดบุ้ง วันนี้อากาศดีมาก หมอกลงเต็มเลย มาชม ชาวบ้านขายของกันครับ บรรยากาศ ขายของในตลาดเช้า <laughs> นี่ครับก็ พาชม นี่ขายเขียด อีเขียดอ่ะ โอ้น้ำเนาะ กบเขียดครับ นี่ก็ ชาวเขาชาวดอยก็ลงมาขาย กาดเล็กๆครับ <laughs> กาดเล็กๆครับ นี่ก็ขายข้าวซอยอ๋อข้าวฟืน อืม นี่ก็ขายผักอ่ะ
มือเกี่ยวหรอกจองหรอกเขาเกี่ยวหมูมือซึ่ง
นี่ก็ข้าวเส้นข้าวซอยนะ นี่ก็มะเขือเทศนะครับ นะครับคนก็ ไปไปมามา เอาทางอะ <laughs> มาถ่ายให้ชมบรรยากาศ ชาวบ้านเข้าตลาดนะครับ